อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะมาร่วมกันนั่งลง สงบจิตสงบใจที่จะฟังคำ ตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน และ เข้ามาทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ขอพระพรจากพระองค์ที่พวกเรา จะ ขอจากพระองค์นะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่ลูกและครอบครัวพี่น้องลูกหลานของลูกทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดี หาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูก ทุกคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์ และผู้อื่นโดยไม่เจตนาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ให้เรามาฟังในคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าในวันที่ 3 กันยายน จงให้การสถิตอยู่ด้วยของเราเป็นเหมือนน้ำค้างอันสดชื่นแก่ความคิดและจิตใจของเจ้า ลูกเอ๋ย มีหลายสิ่งในโลกอันวุ่นวายนี้ที่คอยแย่งชิงความสนใจของเจ้าไปจากเรา โลกได้เปลี่ยนไปอย่างมาก นับตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้เอ่ยคำบัญชาว่าจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า แต่ถึงกระนั้นความจริงยังคงเป็นจริงอยู่เสมอ และเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งต่อจิตใจของเจ้า เมื่อเจ้าเข้ามาพักสงบอยู่ในเรา เราก็จะฟื้นฟูจิตใจของเจ้าราวกับหยดน้ำค้างที่นำความสดชื่นมาสู่ดอกไม้และใบหญ้าในยามค่ำคืน ความคิดจิตใจ ที่ได้รับการ ฟื้นฟูจะสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดสำคัญและสิ่งใดไม่สำคัญ ลูกเอ๋ย ความคิดของเจ้ามักจดจ่ออยู่แต่กับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่สำคัญเสมอ แต่เมื่อใดที่เจ้าเข้ามาหาเราและบอกเราถึงสิ่งเหล่านั้น ความคิดของเจ้าก็จะได้รับการปลดปล่อยและมีที่วางสำหรับเรื่องที่สำคัญของ สำคัญ ลูกเอ๋ย จงเข้ามาหาเราและพูดคุยกับเราอยู่เสมอ แล้วเราจะ มอบความคิดของเราให้แก่เจ้า อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำสดุดีบทที่ 46 ข้อ 10 จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก ลูกาบทที่ 10 ข้อ 39 ถึง 42 มาธามีน้องสาวชื่อมารี และมารีก็นั่งอยู่ใกล้พระบาทของพระเยซู คอยฟังถ้อยคำของพระองค์ แต่มาธาวุ่นวายอย่างมากกับการปฏิบัติ จึงมาทูลพระองค์ว่า พระองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ไม่สนพระทัยหรือที่น้องสาวของข้าพระองค์ ปล่อยให้ข้าพระองค์ปฏิบัติอยู่คนเดียว ขอพระองค์ทรงสั่งให้ น้องมาช่วยข้าพระองค์ด้วย แต่ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบนางว่า มาธา มาธาเอ๋ย เธอกระวนกระวายและร้อนใจหลายเรื่อง อย่าง เหลือเกิน สิ่งที่จำเป็นนั้นมีเพียงสิ่งเดียว และมารีก็เลือกเอาส่วนที่ดีนั้น ใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้ 1 โครินธ์บทที่ 14 ข้อ 33 เพราะว่าพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าแห่งความวุ่นวาย แต่ทรงเป็นพระเจ้าแห่งสันติ ดังที่เป็นอยู่ในคริสตจักรทุกแห่งของธรรมิกชน อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกคน ขอพระองค์ทรงเมตตา อวยพรให้ลูกทุกคนได้รับการเลี้ยงดูจากพระองค์ ขอให้สิ่ง ที่ลูกทำไม่ว่าจะเป็นการงานต่างๆ การรับใช้ต่างๆ ที่ลูกทำขอให้เกิดผลดีรุ่งเรืองมากขึ้น เกิดผลดีในสิ่งที่ ทำมากขึ้น ขอทรงเลี้ยงดูลูกและครอบครัวของลูกทุกคนให้เกิดผลดี ให้รุ่งเรือง ให้ลูกและทุกคน พ้นจากมารร้าย สิ่งชั่วร้าย และคุณธรรมต่างๆ ขอชีวิตของลูกทุกคน ที่จะอยู่ในการปกครองของพระองค์ ด้วยฤทธิเดชของพระองค์อยู่เสมอทุกวันเวลา และขอทรง นำลูกให้ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่สั่งลูกไว้ที่นำลูก ขอบพระคุณพระบิดา ที่ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาลูกขอขอบพระคุณด้วยใจโมทนาลูกขอบพระคุณแด่องค์บริสุทธิ์ขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงประทานพระเยซูพระบุตรเพื่อมาช่วยพวกเราทุกคนให้พ้นจากบาปและพ้นจากความทุกข์และประสบแต่สิ่งดีๆเพื่อลูกๆทุกคนพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้เลี้ยงที่รักพระคุณของพระองค์ไม่สูญหายลูกทุกคนไม่ขัดสนมากนักเพราะพระองค์ทรงพิทักษ์รักษาลูกทุกคนไว้ทำให้ทุกคนมีความสุขอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงรักและเลี้ยงดูปกป้องคุ้มครองลูกทุกคนเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของทุกคนยามลูกทุกคนมีปัญหาหรือเจ็บไข้ได้ป่วยจะทำสิ่งใดหรือต้องการสิ่งใดที่ทำแล้วสำเร็จไม่สำเร็จพวกเราทุกคนจะร้องทูลต่อพระองค์พระองค์จะทรงเมตตา สงสารพวกเราและช่วยให้พวกเราทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จไปด้วยดีลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาลูกทุกคนเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังให้ ทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้เพราะพระองค์เป็นผู้ทรงนำพระบิดาเจ้าข้า ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนเมื่อทูลขอพระองค์จะไม่เคยหลงลืมและทอดทิ้งพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมา ชดใช้พระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบกับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้และทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์พระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกทุกคนได้นำมาถวายด้วยเถิดและลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่มีเหลืออยู่นี้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าลูกทุกคนจะจากโลกนี้ไป พระองค์เจ้าข้าลูก ขอให้ พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาที่ลูกทุกคนจะร่วมใจกันทูลต่อพระองค์อธิษฐานทูลเกี่ยวกับ ประเทศอิสราเอลที่กำลังได้รับภัยจากสงครามในครั้งนี้ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องประเทศอิสราเอลและประชาชนอิสราเอลให้พ้นจากภัยพิบัติในการสงคราม ครั้งนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้ ศัตรูวุธต่างๆที่คิดมาจะทำลายให้ พ่ายแพ้ไปให้หมดอำนาจและหมดฤทธิ์เดชในการจะมาทำลายขอพระองค์ทรงเมตตาให้ทุกประเทศที่จะทำลายประเทศอิสราเอลซึ่งเป็นประเทศของบรรพบุรุษของพระองค์ที่จะ กลับใจมา ช่วยกันที่จะคืนดีกัน ทำให้ทุกประเทศอยู่ด้วยความสงบจะได้ไม่เกิด ศึกสงครามโลกขึ้นพระองค์เจ้าข้า ลูกเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ว่าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะช่วยเหตุการณ์ร้ายอย่างนี้ได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวขอพระองค์ทรงเมตตา อย่าได้ทอดทิ้งประเทศอิสราเอลและที่จะทำให้ทุกประเทศอยู่ด้วยความสงบที่จะไม่เกิดสงครามโลกขึ้นพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคน พระคุณ ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ